ในกรณีที่เราถูกรถชนแล้วหนี ประกันภัยให้การคุ้มครองหรือไม่ แล้วให้การรับผิดชอบอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบครับ ในกรณีที่เราได้ทำประกันภัยตั้งแต่ประเภทหนึ่งไว้นะครับ แล้วเราถูกคู่กรณีมาชนแล้วหนีหายไปเนี่ยไม่สามารถที่จะระบุคู่กรณีได้นะครับ ตรงนี้ทางประกันภัยก็จะให้การคุ้มครองตามวงเงินตามปกตินั่นแหละครับ แต่ว่าถ้าคุณไม่สามารถที่จะระบุ ทะเบียนรถหรือมีหลักฐานในการระบุคู่กรณีได้นะครับ ประกันภัยจะมีการเรียกเก็บค่าความเสียหายส่วนแรกภาคบังคับ หรือค่า excess นะครับ ก่อนที่จะมีการรับผิดชอบค่าซ่อมหรือชดเชยค่าสินไหมให้นั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่เรามีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิด หรือในส่วนของทะเบียนรถนะครับ ที่เราสามารถจำได้นะครับ ตรงนี้เราสามารถใช้เป็นหลักฐานในการยืนยันกับทางบริษัทประกันภัยได้นะครับ ตรงนี้ทางบริษัทประกันภัยก็จะยกเว้นการเรียกเก็บค่า excess หรือค่าความเสียหายส่วนแรกภาคบังคับนั่นเองครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ ขอให้ทุกคนขับขี่ด้วยความปลอดภัยครับ ผมได้หมอประกันภัยขอบคุณครับ